คลิปนี้จะพาดูข้าวนาปลังครับ แต่ไม่ใช่ข้าวนาปลังของตัวเองนะครับนี่แปลงผมอยู่นี่ครับ นี่แปลงผมอยู่นี่ครับ ปีนี้น้ำน้อยก็เลยไม่ได้ทำนะครับพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้มาดูมันนะครับมันก็อยู่นู่นนะครับ นู่นนะครับไร่มันแล้วก็เราก็มาเดินดูนานะครับ แล้วก็มาดูนาข้าวนาปลัง ของเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ข้างๆกันนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเขียวๆนี่จะเป็นหญ้านะ เขียวๆนี่เป็นหญ้าแต่ข้าวเขียวดีครับข้าวไม่ค่อยสูงนะครับนาปลังปีนี้ อืมนี่ก็หลายเดือนแล้วนะครับ ข้าวไม่ค่อยสูงน้ำน้อยด้วย ข้าวเขียวดี เห็นว่าข้าวราคาปีนี้ไม่ค่อยดีด้วยนะพี่ๆเพื่อนๆ ข้าวราคาถูกนะครับ ข้าวนาปังราคาถูกแต่ว่าข้าวนาปีก็ พอได้นะครับปีที่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำในหนองกันนะครับ ว่าในหนองยังมีน้ำหรือเปล่า ไปทางไหนใกล้ไปทางนู้นนะ จะสลับกล้องหน้าให้ดูบ้างนะครับ นี่ครับ นาปลังครับนาปลัง เต็มไปหมดเลยครับ ข้าวเขียวเต็มไปหมดเลยครับแล้วสลับไปกล้องอีกทีครับ นู่นนะครับ เยอะๆมันจะเดินไปดูน้ำในหนองฝั่งนู้น แต่ไม่แน่เดี๋ยวราคาก็คงอาจจะปรับขึ้นนะครับ อืม นี่คือในหนองนะครับเนี่ย โอ้ในหนองก็ยังแห้งเลยนะครับ เขาจะเอาน้ำที่ไหนเนาะ เขาจะเอาน้ำที่ไหนสูบขึ้น เดี๋ยวจะไปทางนู้นดีกว่านะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปช็อตนะครับเพื่อนพี่ๆเป็นคลิปสั้นๆนะครับชมบรรยากาศนะท้องไร่ท้องนาก็จะเป็นประมาณนี้